จริงๆ เราไม่ต้องทำอะไรมากเราไม่ถึงกับรวมตัวไปสร้างประเทศใหม่ด้วยซ้ำนะครับ ผมว่าเทคโนโลยีมันให้สิทธิ์นั้นเราแล้ว เอาจริงๆนะเทคโนโลยีมันให้สิทธิ์นั้นเราแล้วนะฮะแค่เราจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง การใช้งาน Bitcoin ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็น medium of exchange นะฮะมันให้สิทธิ์ที่เราสามารถที่จะปกปักรักษาเงินของเราได้ ภายใต้ความรับผิดชอบของเราทำเสียทำหายเราต้องรับผิดชอบเอง แต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วเงินเราหายจากคนบุคคลที่ 3 ที่เขามีหน้าที่ปกป้องเงินของเรา แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ความผิดเขา ถ้าอยากจะให้เขาปกป้องคุณต้องเสียค่าประกันอะไรเงี้ยนะ นี่ก็คือ right to exit อันหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งมันบีบ Bitcoin ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาบีบให้วงการ banking พัฒนาขนาดไหนนะเขาไม่อยาก admit หรอกว่าเขาพัฒนาเพื่อเขาต้องหนีอะไรบางอย่าง แต่ว่าเราเห็นพัฒนาการเยอะมากเลยนะครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเป็นร้อยปีมันไม่เคยพัฒนาอะไรเลย นึกออกไหมเนี่ยแหละคือ power นี่คืออำนาจของสิทธิในการเดินหนีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าย้อนกลับไปที่เรื่องที่เราเคยพูดถึงประชาธิปไตยทำไมผมถึงมองว่ามันเป็นปัญหา เพราะว่ามันโฟกัสที่ voice อย่างเดียว แต่มันไม่ได้โฟกัสใน right to exit ถ้าคุณให้สิทธิในการเดินหนีได้ง่ายๆ ให้คนเขาเลือกอะไรก็ตามที่เขาต้องการ เลือกรัฐบาลที่เขาอยากจะจ่ายภาษีให้ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในพื้นที่ทาง physical ของรัฐบาลนั้นก็ได้ jurisdiction shopping นะฮะผมอยากจะเปิดบริษัทที่ไหนช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย โลกเปลี่ยนนะ โลกเปลี่ยนนะฮะองค์กรที่ไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงไม่เคยมีการพัฒนาอยู่ดีมีคู่แข่ง และเมื่อมีคู่แข่งมันจะต้องมีการพัฒนา เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปเปลี่ยนผู้เล่น เปลี่ยนปัจจัยรายละเอียดต่างๆ เราต้องเปลี่ยนกฎของเกม เราต้องเปลี่ยนปัจจัยที่ส่งผลต่อ flow และ trend ของเกมนะฮะเรามามองดูดีกว่าว่าอะไรที่มันริดรอน right to exit ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางข้ามต่างประเทศ หรือการทำงานข้ามประเทศ หรือการส่งเงินข้ามประเทศ เมื่อใดก็ตามที่เทคโนโลยีเข้ามาทำลายกำแพงเหล่านี้ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในวงการในองค์กรในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องนะครับหนึ่งในคำถามที่ผมยังตอบเขาไม่ได้ แล้วก็เป็นคำถามที่ถูกถามมาแล้วผมจะต้องไปพูดในวันที่ 27 พฤศจิกาที่งานของสภาสถาปนิกคือ แล้วทั้งหมดนี้มันจะส่งผลยังไงกับวิชาชีพสถาปนิกครับก็แบบเอาจริง ๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมถึงเลิกสอนสถาปัตย์ไง